สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สามีขังในกรงทอง เปิดบ้านต่ายชุติมา ทนได้ยังไง ถูกอดีตสามี ทิมพิธา ตั้งกฎ สิบ ข้อ ต่ายชุติมา โพสต์อินสตาแกรมร่ายยาว หลังโดนใครต่อใครยิงคำถาม ด้วยประเด็นเดียวกันว่าที่ผ่านมาทนได้ยังไง ทันทีที่เจ้าตัวเปิดใจถึงเรื่องราวความรักกับพ่อของลูกอย่างทิมพิธา ว่าฝ่ายชายหวงและมีกฎระเบียบหนักมาก ทั้งห้ามกลับบ้านเกิน หกโมงเย็น รับงานที่แตะเนื้อต้องตัวกับเพศตรงข้ามไม่ได้ หรือแค่ดูหนังและชมพระเอกว่าหล่อก็โกรธจนต้องกราบขอโทษและอื่นๆอีกมากมาย ต่ายระบุในแคปชั่นว่าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ มีแต่คนถามว่าผ่านมาผ่านช่วงเวลายากๆมาได้ยังไง ทนได้ยังไง โอเคไหม ขอตอบว่าโอเคมาก เราตัดสินใจแล้ว เราเลือกแล้ว ต้องขอบคุณครอบครัวคนรอบข้าง เพื่อน พี่น้อง ที่สนิท ที่คอยรับฟัง และสนับสนุนในทุกๆก้าวที่เราตัดสินใจ จนถึงวันนี้ไม่เคยมานั่งจมกับอดีตที่ดีและไม่ดี เพราะอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีหมด หล่อหลอมจนเราคือเราในทุกวันนี้ เก็บเรื่องราวไว้เป็นประสบการณ์สอนตัวเองสอนคนอื่น สอนลูกได้ด้วย ไม่เคยเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น คนที่มีความสุขกว่าเรา เรายินดีด้วย คนที่ทุกข์กว่าเรา เราเห็นใจ คิดเสมอว่าจิตใจดีทำดีต้องได้ดี อะไรผ่านไปแล้วก็ลืมมันไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Social News Update ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ